อยู่อีกครึ่งชั่วโมงเศษเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องนะครับว่า ให้มานั่งข้างหน้านะครับให้มานั่งข้างหน้า ท่านนายกเดี๋ยวต้องเสียอีกหนึ่งคนละหนึ่งถุง เลย รีบเชิญนะครับนั่งที่รับแขกครับ เชิญครับ บอกว่าหากท่าน มีความเดือดร้อน เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยขอเชิญที่อนามัย คงเอาไปทำยังไงเราถึงจะอยู่กันอย่างมีความสุข นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาท่านพูดท่านต้องจำด้วย ท่านผู้
หมู่ที่1ถึงหมู่ที่7นะฮะได้รับความเดือดร้อน249ครัวเรือน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน613คนนะครับตำบลบางเสด็จนะครับแบ่งการปกครองเป็น6หมู่บ้าน มีผลกระทบอยู่1หมู่บ้านนะครับคือหมู่ที่6ตำบลบางเสด็จนะในพื้นที่บริเวณวัดสระแก้วที่อยู่นอกคันกั้นได้นะครับสำหรับการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับทางอบต.โพงเพงได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมจัดเจ้าหน้าที่
ก็เป็นความห่วงใยนะครับของทางรัฐบาลของทางจังหวัดทางการชาตินะครับจากมวลน้ำท่านคงได้เห็นข่าวที่กระท่วมที่กำแพงเพชรก็ดีนะครับ
ยืนที่ตรงหน้านะครับยืนที่ตรงหน้า นะครับยืนตรงหน้าใกล้ๆได้ครับ ใกล้ๆครับยืนใกล้ๆ
ปลัดจังหวัดนะครับกรรมการสมาชิกกาชาด แล้วก็พี่น้องทั้งในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องที่ประสบภัย ในเขตพื้นที่ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับก็คือตำบลบางจากกับตำบล400รวมแล้ว200อยู่ได้ อย่างน้อยก็ถ้าอยู่ในบ้านมีอาหารการกินรับทานไม่อด สอง สามารถออกมาใช้ชีวิต
ครับครับครับเชิญครับเชิญครับ ไม่ต้องรีบครับค่อยๆทยอยประตูมันเล็ก ค่อยๆทยอยออกนะครับ เก็บคูปองไว้ด้วยนะครับ แถว หน้าลานยังไม่ต้องรีบเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เราจัดของให้เรียบร้อยก่อนให้โซนข้างหน้า